สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุมนะคะ ก่อนอื่นเราดูดาวย้ายก่อนนะคะดาวที่ย้ายก็จะมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวอังคารและดาวศุกร์ โดยที่ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยจะมีการโคจรพักเนี่ยนะคะถอยหลังเข้าสู่ราศีธนูนะคะดาวพุธ พัก เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมและดาวศุกร์ก็พักวันที่ สิบเก้า นะคะมกราคม นะคะก็ห่างกันอยู่ประมาณ เจ็ดวันนะคะเจ็ดวันนะคะในการ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูเช่นกันนะคะแล้วก็จะมีดาวอังคารเข้าสู่ราศีธนูเหมือนกันเนี่ยนะคะวันที่ สิบหก ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีมังกรวันที่ สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยนะคะ เราก็จะดูว่า คนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะเป็น ดวงชะตาที่โอเคเลยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัส กุมลักอยู่ทับทับลักอยู่เนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของภพ กระดุมพระและก็ภพ ลาภะนั่นเองนะคะทีนี้ลาภะกระดุมพระมากุมลักแน่นอนเลยนะคะเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ มีรายได้ดีนะคะหรือว่ามีช่องทางในการหารายได้หรือจัดระเบียบบริหารเรื่องการเงินได้ดีนะคะอันนี้สิ่งที่มองเห็นและตัวเจ้าชะตาเองก็มีความเข้มแข็งได้ดีด้วยนะคะ ทั้งนี้ตนุลักษ์เนี่ยนะคะตนุลักษ์เนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุร่วมกับดาวเกตนะคะราหูกับเกต ร่วมกันอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะคะ โดยที่มีความสุขสมบูรณ์ละเพราะราหูเป็นส่วนหัวดาวเกตเป็นส่วนหางเนี่ยนะคะ เหมือนประกอบแล้วก็ลงตัวเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่มีความเข้มแข็งดีพอสมควรนะคะทีนี้ถ้าเราดู แบบนี้เนี่ยนะคะเราก็เห็นว่า คนลัคนาราศีกุมเนี่ยก็ มีขับเคลื่อนมีพลังชีวิตที่ขับเคลื่อนไปได้ดีนะคะ รายได้ก็ดีด้วยนะคะเพราะว่า ดาวกระดุมพระกับดาวราพะมากุมนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกัน นะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ ดวงชะตาของคนราศีกุมการงานเข้มเข้มแข็งดีนะคะเพราะดาวอังคารเป็นเกษตรนะคะ ดาวอังคารที่เป็นเกษตรอยู่ในราศีพิจิกเนี่ย ก็ส่งผลให้เจ้าชะตานี้มีความมั่นคง ในเรื่องการงาน นะคะแล้วใครที่ต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือ เกี่ยวกับงานที่หวังผลเนี่ยมันก็เกิดความสำเร็จได้ดีเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานมีความเข้มแข็งนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าวันที่สิบหกเนี่ยนะคะมกราเนี่ย ดาวอังคารได้ย้ายเข้าสู่ราศีธนู แต่ก็ยังเข้าไปสู่ในเรือนลาภะอยู่นะคะถือว่ายังเป็นจังหวะที่ดีของเรื่องการงานอยู่ดีนะคะแล้วอังคารในตำแหน่งนั้นก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชด้วยนะคะก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นอุดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมีความเข้มแข็งได้ดีอยู่นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันดีกว่า ดาวความรักเป็นอย่างไรนะคะดาวความรักในสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย ยังมองเห็นว่ายังเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ หลังวันที่สิบสองไปนะคะ คนโสดก็จะเริ่มโอเคขึ้นนะคะแล้วก็ความรักหรือคนที่มีคู่ครอง ก็เหมือนกันยังต้องมีความระมัดระวังอยู่เนื่องด้วยดาวปัตตนิเนี่ยนะคะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะ ก็จริงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ มีความโอเคมีความเข้าอกเข้าใจมีอะไรที่ราบรื่นได้อยู่แต่เมื่อวันที่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยนะคะหลังวันที่สิบสี่มกราคมเป็นต้นไป ดาวปัตตนิโคจรเข้าสู่ภพวินาศแล้วนะคะร่วมกับดาวเสาร์แล้วนะคะก็มีความรู้สึกอึดอัดไม่มีความ คือความ อาจจะไม่ได้มีเวลาหากันเท่าไหร่นะคะอาจจะมีความห่างเหินกันบ้าง แต่ดาวศุกร์เนี่ยความรู้สึกความรักความผูกพันเนี่ยก็จะดีขึ้นหลังวันที่สิบเก้าไปนะคะหลังวันที่สิบเก้าไปเพราะดาวศุกร์ย้ายนะคะจากภพวินาศเข้าสู่ในเรือนลาภะนั่นเองอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะชีวิตที่ คนราศีกุมเนี่ยทั้งโสดทั้งไม่โสดเนี่ยนะคะหลังวันที่สิบเก้าไปก็จะเริ่มเหมือนดีขึ้นนะคะและ เหมือนจะคลี่คลายหมดนะคะถ้าเราโดยรวมที่จริงก็จะเริ่มดีตั้งแต่วันที่สิบสองไปเนี่ยนะคะแต่จะเห็นได้ชัดเนี่ยหลังสิบเก้าไปเนี่ยนะคะ ความรักก็จะเริ่มเหมือนดีขึ้นนะคะ ทีนี้ ความคาดหวังด้านความรักควรจะมีไหม มองเห็นว่ายังไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรเนี่ยนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าความเข้าอกเข้าใจความรักความผูกพันมีแต่ความห่างเหินความที่เรา ยังจะต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องแก้ไขยังมีอยู่นะคะในความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงจุดนี้อยู่นะคะสำหรับคนมีคู่นี้ก็ต้องระมัดระวัง การใช้คำพูดด้วยนะคะแล้วก็ การปฏิบัติตัวการยึดถือเอาตัวเองเป็นหลักเนี่ยต้องให้ลดลงนะคะอีโก้ต้องลดลงหน่อยนะคะต้องยอมบ้างเนี่ยนะคะก็จะดีขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ โดยรวมนะคะสรุปก็คือ การเงินเด่นนะคะพลังชีวิตดีเนี่ยนะคะการงานดีค่ะแต่ความรักให้ระมัดระวังหน่อยนะคะแต่ประคับประคองไปเรื่อยๆเดี๋ยวดาวย้ายไปก็จะดีขึ้นเองนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายของคนลัคนาราศีกุมในเดือนมกราคมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความโชคดีมีสติในการดำรงชีวิต อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะแล้วชีวิตจะมีความสุขกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ